สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับ พายก77นะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่นี้มาจาก FIFA Club World Cup รอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับที่อเมริกานะครับโดยคู่แรกไปที่เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับในไทยนะฮะในกลุ่ม 4 ครับไปดูไบเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะเจอกับทางโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์นะฮะโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับไบเยิร์นเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาในเกมปิดฤดูกาลในบุนเดสลีกา 4-0 นะครับก็เป็นแชมป์ไปครับ เป็นแชมป์บุนเดสลีกานะฮะส่วนทางโอ๊กแลนด์เนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะเวสต์โคสต์เรนเจอร์สมา 5-2 ในลีกของพวกเขานะครับไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับวันนี้บาเยิร์นเกมรุกจะมีทางยามามูเซียล่าตรงกลางโดยหน้าเป้าก็เจ้าประจำครับแฮร์รี่เคนครับส่วนทางโอ๊กแลนด์ซิตี้ตรงกลางมีมาริโอลิสนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางไมเออร์เบแวนครับก็ต้องบอกว่า บาเยิร์นมิวนิกประเดิมไม่น่าจะเจองานหนักเท่าไหร่เพราะว่าดีกว่าทุกมุมนะฮะแล้วก็มาแบบสมบูรณ์สมทีมสมบูรณ์มากๆทั้งทีมด้วยนะส่วนทางโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยผลงานดีแต่มา เจอกับพวกยุโรปบอกเลยว่าบอลเป็นรองค่อนข้างจะเยอะนะครับเตรียมตัวมายังไงก็ตามแต่วันนี้ไม่น่าจะรอดแต่ผมมองว่า กำแพงมันตั้งไว้สูงไปหน่อยนะฮะเกมแรกยังต้องปรับตัวในประเทศอเมริกาอย่างนี้ผมมองว่าไม่น่าข้ามครับผมมองว่าไบเยิร์นมิวนิกน่าจะเอาชนะโอ๊กแลนด์ซิตี้ได้แค่4-0ครับ คู่ที่2ไปที่ราตรี2นะครับไปดูกลุ่ม B กันครับไปดูเปแอสเชครับแชมป์ยุโรปนะฮะวันนี้จะเจอทางแอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับของรอบนี้นะฮะโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นแอตเลติโกมาดริดเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมต้องบอกว่าเหมือนกันเลยนะครับชนะ5เกมรวดนะครับทางเปแอสเชเนี่ยเกมล่าสุดเอาชนะอินเตอร์มิลานมาในรอบชิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย 5-0 ครับส่วนทางแอตเลติโกมาดริดเนี่ยปิดฤดูกาลในลาลิกาสเปนเอาชนะกิโรนา4-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเบเชที่ตรงกลางมีฟาเบียนลุยส์นะโดยหน้าเป้าน่าจะใช้เป็นทางกอนซาโลรามอสนะครับส่วนทางแอตเลติโกมาดริดเนี่ยตรงกลางมีโกเก้ครับและหน้าเป้าจะเป็นทางคูเลียนอัลบาเลสครับก็ต้องบอกว่าเบเชระดับแชมป์ยุโรปนะครับน่าจะยังมีความมั่นใจอยู่สูงนะครับเพราะพวกเขาชนะทีมอย่างอินเตอร์มิลานมาได้เนี่ย ถึง 5-0 เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับและน่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะเลยสุดทางตราหมีเนี่ยมาตรฐานไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายแต่ว่าสิ่งที่ drop ลงไปในซีซั่นนี้เลยคือความคงเส้นคงวาซึ่งไม่ค่อยมีครับสำหรับทางทีมของทางซิโมเน่ในซีซั่นนี้เพราะฉะนั้นมองภาพรวมๆแล้วเบเช่เป็นต่อครับน่าจะมีดีพอจะเชือดเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับ2-1ครับ คู่สุดท้ายไปที่ตี 5นะฮะไปดูกลุ่ม A กันครับไปดูพามาลัสครับวันนี้จะเจอทางปอร์โต้จากโปรตุเกสนะฮะ พาเมรัสจากบราซิลนะโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับพาเมรัสเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดแพ้คูเซโร่ 2-1 นะครับส่วนทางปอร์โต้ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับมาแพ้เกมอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเนี่ยแพ้รีกา FC 2-0 นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับพาเมรัสที่ตรงกลางมีเอสเตลวาลนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโฮเซ่โลเปสครับส่วนทางปอร์โต้จะมีทางอารันบาเรล่าตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเปเป้ครับก็ต้องบอกว่า พาเมรัสเต็มไปด้วยเทคนิคสไตล์บราซิลนะครับแล้วลีกของพวกเขาจะเปิดอยู่ด้วยความฟิตน่าจะดีกว่าครับแต่ทางปอร์โต้เนี่ยเป็นทีมในยุโรปก็จริงครับแต่สไตล์ก็ไม่ได้ทิ้งกันมากครับเล่นในสไตล์บราซิลเนี่ยฮะ แต่ถ้ามองถึงระบบบอลนะครับระดับบอลเนี่ยผมมองว่าปอร์โต้สูงกว่านะฮะและน่าจะ ดีพอจะเอาชนะพาเมรัสได้เลยครับ2-1ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับฟีฟ่าคัพเวิลด์ครับรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับคู่แรกครับไบเยิร์นมิวนิกครับจะเอาชนะโอ๊กแลนด์ซิตี้4-0ครับไม่ข้ามนะครับ คู่ที่2ครับเปแอสเชครับจะยังแรงต่อด้วยการเอาชนะแอตเลติโกมาดริด2-1และคู่สุดท้ายครับพาเมรัสจากบราซิลครับจะเปิดฤดูกาลเปิดสนามแพ้ทางปอร์โต้จากโปรตุเกส1-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ